สวัสดี FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับวันนี้ พามาดูเจ้า SANY ครับ SY35U ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่3ตัน9 20 กิโล ก็เกือบ4 ตันแล้วครับเอาง่ายๆคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับมี PM ให้ 4,000 ชั่วโมง ครับลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ ทักทายหาผมได้ครับ คันนี้ ใช้เงินดาว 70,000 บาท บัตรประชาชนใบเดียวครับมาเลย จัดเลยครับวัยรุ่นสร้างตัว เอาไปเอาไว้ขุดคันแทนาเล่นๆครับ <laughs> หยอกครับหยอก ก็ มารีวิวให้ FC ได้ดูเนาะชาวรถขุดเผื่อคนไหนสนใจหารถเล็กครับดาว ถูกๆส่วนละเอียดการดาวการวางดาวราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมพิมพ์ไปที่ชื่อคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรมาเลย <laughs> ก็ มารีวิว FC ได้ดูกันคร่าวๆแล้วกันเนาะ SANY คันนี้ PM 0นะครับ ศูนย์เข้าไปดูแลให้ถึง 4,000 ชั่วโมง รถใหม่ป้ายแดง ของใหม่นะอะไรก็ดี เดี๋ยวมาดูเครื่องกันครับ นี่ผมไม่มีสคริปต์เลยนะ ไม่รู้เลย เครื่องเป็นเครื่อง3สูบครับเป็นเครื่องของยันมา เครื่องธรรมดาอันนี้เป็น ปั๊ม เกียร์เป็นเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ปั๊มเฟืองเอาง่ายๆ นั่นแหละประมาณนะครับ รถใหม่อะไรก็สวย ส่งน่าจะ 20,000 ต้นๆนี่แหละครับ4 ปี 5 ปี ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับชอบ ดาวน้อยๆส่งนานก็ได้ครับ อยากให้ดูปั๊มอยู่ครับแต่ว่า มันอยู่ลึกครับ พอดีพี่ผมบอกว่ารีวิวเล่นๆไปหน่อย จัดไปครับ ฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไรครับมี ถังน้ำมันไฮดรอลิกครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกอันนี้จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกอันนี้เป็นแอร์ ระบบแอร์อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันเชื้อเพลิง นี่ ประมาณนี้เล็กๆกระทัดรัดครับเหมาะสำหรับ ผู้รับเหมาบ้านจัดสรรอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าเพื่อนๆที่มี รถไถ อยู่แล้วหรือ เอาไว้ เปิดน้ำใส่นา <laughs> ก็ว่ากันไปครับ ไม่รู้จะรีวิวยังไงดีไปไม่ถูกเหมือนกันครับ น่ารักดีครับ ครั้งแรกนะครับผมได้รีวิวรถเล็กขนาดนี้ ในหัวเก๋งครับนี่ โอ้เงียบเลยครับ นี่ก็น่าจะเป็นแพ control อยู่ด้านล่างครับ ผมว่าก็ ดีกว่า ไปซื้อ รถกระบะป้ายแดงอยู่นะ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนครับแต่ว่าถ้าเกิดซื้อรถเล็กอย่างนี้มันก็ต้องมีรถขนนะเนาะ แต่ว่าผมว่ามันหาเลี้ยงตัวเองได้ที่สำคัญ การจะมีรถขุดก็ต้องมีคนขับที่ดูแลรักษารถเป็นครับ นี่ที่วางแก้วน้ำครับมีให้ถังดับเพลิงมีให้ อันนี้ ถ้าจะเติมหม้อน้ำหรือเปล่า ไอ้ที่ปัดน้ำฝนครับ ใหญ่กว้างขวางดีครับในรถ มาลองกันครับ อึ๊บอึ๊บ นี่ อันนี้ไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับแต่มันเป็นจอ นี่ เป็นจอ LED ไปแล้ว อ๋ออันนี้กดเต่ากระต่ายครับเนี่ย ไม่ได้เต่ากดชื่อเป็นกระต่ายที่หน้าจอ เดี๋ยวผมต้องทำการบ้านแล้วแหละเกี่ยวกับรถคันนี้ครับเผื่อ FC คนไหนสนใจถามมาในคอมเมนต์ผมจะได้ตอบได้ถูก ไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรไว้เลย รถใหม่อะไรก็ดี มุมในการมองครับ สามารถมองเห็น ใบแท็กตัวเองได้ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มองเห็นแต่ว่ามันบังอันนี้หน่อยนึง ด้านข้างก็มองเห็น ผมว่า โอเคเลยนะครับ รถใหม่อะไรก็ดีครับ นิ่มๆ มันขึ้นสุดประมาณนี้ครับ ไม่มีทางที่โดนกระจกได้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ FC คนไหนที่สนใจก็เดี๋ยวผมเตรียมข้อมูลไว้ให้ครับ เอาเป็นว่า มาดูรถได้ครับที่โคราช เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FC ฝากกันหน่อยกับเจ้า SANY ครับ มันมีอยู่ประมาณ ที่อยู่ร้าน ผมก็มีอยู่3รุ่นครับ มี SY 55C แล้วน่าจะเป็น70ครับ FC คนไหนที่มีงบไม่ถึงแสนครับ 7-8 หมื่นนี้ก็ออกรถได้แล้วครับส่งฟรีทั่วไทยมี BM ให้ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนกับเจ้า SANY สวัสดีครับ